วิธีเช็ครถง่ายๆก่อนเที่ยวสงกรานต์
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจเอกรัศมีคำศรีแก้วรองสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการแปดกองบังคับการตำรวจทางหลวงวันนี้ผมจะมาสอนเคล็ดลับในการตรวจเช็คสภาพรถก่อนเดินทางไกลในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ
ตรวจสอบห้องเครื่อง ลำดับที่หนึ่ง น้ำมันเบรก
สัญลักษณ์เครื่องหมายแสดงน้ำมันเบรกนะครับ ให้ให้สังเกตสีของน้ำมันเบรกจะต้องไม่ไม่สีดำสีเข้มนะครับ ระดับจะให้อยู่ในระดับที่กำหนดนะครับระดับแม็กนะครับ
ลำดับที่สอง น้ำล้างกระจก
ไปครับน้ำสำหรับล้างกระจกนะครับระดับน้ำจะต้องในอยู่ในที่กำหนดนะครับคือระดับฟลูนะครับเพื่อวิสัยทัศน์ในการเดินทางนะครับ
ลำดับที่สาม น้ำมันเครื่อง
ครับผมต่อไปการเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับให้ดึงเกจวัดระดับและเช็ดให้ให้สะอาดแล้วก็ เสียบลงไปใหม่นะครับแล้วดึงมาวัดระดับน้ำมันเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วมาดูว่าระดับน้ำมันเครื่องควรจะอยู่ขีดที่สองนะครับไม่เกินขีดที่สอง
ลำดับที่สี่ น้ำในหม้อน้ำ
ครับต่อไปให้ตรวจสอบน้ำในหม้อน้ำนะครับ ว่ามีระดับน้ำหรือไม่นะครับแนะนำไม่เปิดในขณะที่ร้อนนะครับเพราะน้ำจะพุ่งขึ้นมาใส่ท่านได้นะครับ น้ำอยู่ในระดับที่ถูกต้องนะครับมีน้ำในหม้อน้ำนะครับ
ลำดับที่ห้า แบตเตอรี่
ครับต่อไปเป็นแบตเตอรี่นะครับ กรณีที่เป็นแบตเตอรี่แห้งนะครับให้สังเกตสีนะครับ สีในเกวัดจะต้องเป็นสีฟ้าข้างในจุดแดงนะครับ กรณีนี้แบตเตอรี่เต็มนะครับ สีจะต้องไม่เป็นสีแดงนะครับ หากเป็นแบตเตอรี่แบบน้ำจะต้องให้สังเกตน้ำกลั่นให้อยู่ในระดับนะครับโดยการเปิดฝาสังเกตแล้วก็ดูระดับนะครับ ถ้าน้ำกลั่นต่ำเกินไปให้เติมน้ำกลั่นให้ได้อยู่ในระดับนะครับ
ตรวจสอบยาง ลำดับที่หนึ่ง สภาพยาง
ครับต่อไปจะเป็นการตรวจเช็คสภาพยางเบื้องต้นครับ อันดับแรกนะครับจะต้องดูจากภายนอกครับยาง จะต้องไม่ปูดไม่บวมนะครับไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะครับ
ลำดับที่สอง ดอกยาง
นะครับ ต่อไปให้เช็คดอกยางครับจะมีจุดสังเกตนะครับอย่างเช่นของยี่ห้อนี้จะมีจุดสังเกตเป็นสองจุดนะครับ ถ้ายังมองเห็นจุดอยู่แสดงว่าดอกยางยังใช้งานได้อยู่นะครับ
ลำดับที่สาม ความนิ่มของยาง
ต่อไปเช็คความนิ่มของยางนะครับถ้ากดลงมีความนิ่มเนื้อยางยังมีสภาพดีนะครับมีความเกาะถนนได้ดี
ตรวจสอบอุปกรณ์ประจำรถ ลำดับที่หนึ่ง ยางอะไหล่และเครื่องมือต่างๆ
ครับต่อไปเราจะมาตรวจสอบอุปกรณ์ประจำรถกันนะครับอุปกรณ์ประจำรถที่สำคัญหลักๆก็คือ ยางอะไหล่นะครับและอุปกรณ์ในการถอดยางอะไหล่นะครับและก็แม่แรงนะครับให้มันตรวจสอบลมในยางอะไหล่นะครับจะต้องมีลมในมาตรฐานนะครับหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับท่านจะได้ช่วยเหลือตัวเองได้นะครับในขั้นตอนในการตรวจสอบก็มีวิธีการง่ายๆประมาณนี้ครับ ครับเมื่อตรวจสอบสภาพรถยนต์ของท่านเสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมตรวจสอบสภาพเส้นทางของจุดหมายปลายทางที่ท่านจะไปนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดในช่วงเทศกาลสงกรานต์และที่สำคัญที่สุดครับอย่าลืมตรวจสอบตัวท่านเองนะครับหากมีอาการง่วงนอนให้ท่านจอดรถนอนในจุดที่ปลอดภัยนะครับไม่ดื่มสุราในขณะขับรถและขับรถไม่ประมาทนะครับเพื่อความปลอดภัยในตัวท่านเองและผู้อื่นครับผม